ดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ช่องกอล์ฟ วี เอ็น Channel รู้ไหมว่าถ้าเกิดผมเล่นมาครับเจออะไรขึ้นมา วันเนี้ย ฮีโร่บาย เชื่อมันชื่อว่าฮีโร่บาย และซึ่งผมก็เจอไอ้สตีฟ สตีฟที่มันอยู่ในมาคราฟไหนนั่นแหละ มันตาขาวทั้งสองข้างอะ แล้วแม่งก็เป็น นั่นแหละ แล้วมันก็เดินเข้ามาหาผม แบบนี้ แล้วมันก็ หายไป ตอนผมหันกลับหลังอะ ที่ผมไปหาตัดไม้ในไมน์คราฟนะ ผมหันมาอีกทีแล้วแม่งก็มาอีกเลยอะ คือเลย ก็เลยลบมาครับทั้งหมดที่ ผมมีนะครับ แล้วผมไม่รู้จะทำไงแล้วผมก็ไม่อยากจะเล่นมาครับนะ ถ้าเสียง ที่คุณได้ยิน ข่าวนี้นะครับ มันก็สะเทือนใจกูมาก แล้วบางรายอ่ะแม่ง เจอไอ้สตีฟอะไรอ่ะไอ้ไอ้ ไอ้อะไรอ่ะ ไอ้สตีฟอ่ะ ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ หนักสุดนะครับ คือคนที่เจอหนักสุดนะครับ คือ เจอมัน และ มันก็จะมีชื่อตรงเนี้ย ว่า N อันอะไรนั่นน่ะไอ้มันแม่
เกม Minecraft ลงอีก นะครับ มันจะไม่มี Minecraft ลงอีก แม้แต่ อี พี เดียวแม่งก็จะไม่มีลงอีกเลยเพราะ ก็ได้เล่าสู่กันฟังแล้วนี่ทุกคนว่ามัน ไอ้นั่นแบบอืมเออ ก็เล่าสู่กันฟังแล้ว สุดท้ายทุกคนก็ต้องมาเล่นเกม พับ จี Free Fire อาร์ วี อะไรอย่างนั้นอะเล่นไปเถอะแต่ผมบอกเลยมาครับอะทุกคนอย่าเล่นเลยถ้าเล่นในคอมอะผมห้ามแต่ในมือถือไม่รู้ว่าจะต้องห้ามหรือเปล่า คือผม ผมไม่ได้เจอหรอกผมขี้โม้พุ้ยอีขอโทษครับผมก็เอาเรื่องของฝรั่งคนนึงเนี่ยแหละมาเล่าอะ เชื่อผมไหม ตอนที่เดินเข้าแมปอะแบบมันจะเป็นเหมืองเหมืองใช่ป่ะล่ะ มันจะไม่มีอะไรเลย skeleton อะไรแม่งแม่งไม่มี เดินเข้าไปแล้วมันก็จะมีแต่หินแบบรอบๆเป็นอุโมงค์อะแล้วก็เดินยาวไปเลยอะเออเนี่ยยาวไปเลยอะ ซึ่งมันแปลก
ก็ได้บ้าแล้วเนี่ย บ้าเนี่ย
ไปดิบ้า
ไม่ได้ออกกำลังเรื่องเลยหากินนี่ยังแดกเป็นหมูนะ
ซึ่งนั่นแหละ